แต่ก็คำว่าอชาตศัตรูเนี่ยมันก็จะมีความหมายว่า เกิดมาไม่เป็นศัตรู แต่ว่าอีกความหมายหนึ่ง จะแปลว่าเป็นศัตรู ตั้งแต่ยังไม่เกิดนะครับ แล้วก็พอ พระเจ้าพิมพิสาร ถูก กุมขังถูกทรมานจนสิ้นพระชนม์เนี่ย พระมารดาเนี่ยซึ่งเป็นน้องของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็ ตรอมพระทัยแล้วก็ สิ้นพระชนม์ตาม พระสวามีนะครับพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็โกรธมากนะเพราะว่า น้องสาวก็ ตายแล้วก็ พระเจ้าพิมพิสารที่เป็น เหมือนกับญาติสนิทกันเนี่ยเป็นดองกันเนี่ยก็ตายเพราะหลานชายของตัวเองก็เลยยกทัพ เพื่อจะไป ปราบพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ แต่ว่า ยกไปกี่รอบก็แพ้กลับ